ไปดูคะแนนความสามารถผู้เล่นกันในวันนี้นะฮะ
ครับก็ไล่เรียงตั้งแต่ผู้รักษาประตูพี่ปูศิวรักษ์เทศสูงเนินวันนี้งานไม่หนักต้องบอกว่าไม่ค่อยหนักเลยงานสบายแล้วก็
ครับ อืม
แทบจะไม่ได้เซฟเลยนะถ้าดูแต่ว่าด้วยการออกบอลหรือว่าการควบคุมจังหวะต่างๆที่เซตบอลขึ้นมาผมว่าวันนี้ศิวรักษ์ก็โอเคเลยนะครับก็ให้
ฮะ
7.5 พี่ปูเพราะว่างานเบางานสบาย
ครับ อืม ครับ
ขยับมาที่ กวินต่อเลยแล้วกันพี่ปู ในฐานะผู้รักษาประตู
อืม
ลงในนาทีที่
ครับ
73 74 แม้ว่าจะ
ฮะ
ยัง ไม่ค่อยได้เซฟเท่าไหร่แต่ว่าออกมาตัดจังหวะนั้นมีจังหวะหนึ่งที่ผู้เล่นของอินโดนีเซียพุ่งล้ม หลายคนผมว่าใจหายเหมือนกันว่าคิดว่ากวินจะไปโดนขาหรือว่าโดนข้อเท้าของเขาหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆ
ครับ อืม
กวินเนี่ยจังหวะดีมากกวินเบรกก่อนที่จะถึงตัวของผู้เล่นอินโดนีเซียได้ นะครับก็ใน10กว่านาทีให้กวิน7พี่ปูวันนี้
ครับ ฮะ ผมขอ
ครับ
ให้คะแนนส่วนตัวกับกวินในฐานะที่มีสปิริตนะครับและมีหัวใจที่แข็งแกร่งมากนะครับที่ยังคงอยู่กับทีมเพราะว่าตอนนี้ทีมเนี่ยเหลือผู้รักษาประตูเพียงแค่คนเดียวคือศิวรักษ์นะครับถ้าไม่นับกวินเพราะว่าฉัตรชัยเล่นไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าคุณพ่อเสียวันนี้แต่ว่ากวินยืนยันว่าจะอยู่ที่นั่นจนกระทั่งทีมไทยคว้าแชมป์นะครับอันนี้ผมขออนุญาตให้คะแนนส่วนตัวในแง่ของสปิริตและหัวใจที่แข็งแกร่งเอาไป10เลยนะฮะ
ครับ ครับ ต้องปรบมือให้นะกวินธรรมสัจจานันท์นะครับขณะที่แบ็กซ้ายครับที่ซองโด พอไปยืนแบ็กซ้ายแล้วเขาไม่เด่นจริงๆ แต่ว่าในเรื่องเกมรับในเรื่องความขยันที่ซองโดไม่มีอะไรผิดพลาด
อืมอืม อืม ฮะ
แม้ว่าจะโดนใบเหลืองวันนี้ก็ตามที ก็
อืม
ผมว่าเขาจะต้องปรับท่าได้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายอีกแต่ผมว่าคงไม่ได้เล่นแล้วล่ะในตำแหน่งแบ็กซ้ายเขาต้องไปเล่นแย่งตำแหน่งแบ็คขวากับฟิลิปโรเลอร์หรือว่าต้นนฤบดินทร์ในทัวร์นาเมนต์อื่นแล้วล่ะ
อืม อืม ครับ
ก็ ผมให้ที่ซองโด7พี่บู
อืม มีลั่นมีจ่ายบอลผิดนะครับ
ใช่ใช่
มันดูเหมือนว่าไอ้การที่เขาไปเล่นในด้านซ้ายเนี่ยมันสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองแล้วต้อง ไประแวดระวังเรื่องอื่นมันก็เลยทำให้ ลูกที่มันเคยทำได้ปกติไม่ต้องเท้าซ้ายนะครับเท้าขวานี่แหละเขาก็ผิดพลาดไปเสียด้วยนะครับ
ครับ ใช่ใช่ก็ให้7แล้วกันขณะที่ขวานะครับฟิลิปโรเลอร์ สร้างความแตกต่าง ในเกมนี้ได้เยอะมากพอ assist แล้วเจยิง1-0นั่นทำให้เกมทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดอินโดนีเซียดูลนลานแล้วอินโดนีเซียไม่กล้าเตะโรเลอร์ด้วยหรือว่าเตะไม่ทันผมไม่รู้โรเลอร์คล่องมาก
ครับ อืม
แล้ว speed บอลของโรเลอร์หรือว่า
ครับ
speed ของโรเลอร์เองในการหนีผู้เล่นของอินโดนีเซียเนี่ย มันเห็นเลยว่าผู้เล่นอินโดนีเซียตามไม่ทันจริงๆหลายๆครั้งโรเลอร์กล้าจี้เข้าหาแล้วไปดื้อๆเลยพี่ปู
ครับ อืม ครับ
ผมชอบโรเลอร์วันนี้ผมให้โรเลอร์ 8.5 พี่ปู
โอ้โฮนะฮะเห็นด้วยเห็นด้วยเพราะว่าฟิลิปโรเลอร์สร้างความแตกต่างในเกมรุกและวูบวาบนะครับมีส่วนกับการ
ครับ
assist ในประตูแรกด้วยนะครับชื่นชมเลยนะฮะว่าโรเลอร์เล่นได้มันเล่นได้มันนะฮะ
ครับก็โหเขาวิ่งมันนะครับขณะที่พอมาถึง
ครับ
นักเตะอีกหนึ่งคนครับเอเลียสดอเลาะ
อืม
เล่นประมาณ30นาทีดอเลาะก็เป็นนักเตะที่
ครับ
ผมว่าเขาแข็งแรงแล้วลูกกลางอากาศเขาดีแต่ว่าวันนี้เนี่ย ช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่ แต่ว่าการที่โดนใบเหลืองแล้วจังหวะที่ไม่น่าเข้าเขาก็ดันไปเข้าก็เลยเสียใบเหลืองแล้วก็ทำให้ตัวเองมีอาการบาดเจ็บเนี่ยผมว่าบางที ความกดดันเนอะแล้วก็เขาเข้าเร็วไปหน่อยแล้วก็เข้าหนักไปหน่อย ก็
ครับ
ดอลลาร์ผมให้ 6.5 ในช่วงเวลา 20 กว่านาทีวันนี้พี่ปู
อืม ครับ
ครับ
คู่เซนเตอร์ครับกฤษดากาแมน
ครับกฤษดากาแมนยังเป็นนักเตะที่พร้อมด้วยคุณภาพแล้วก็มันสมองดันขึ้นมาจ่ายบอลข้างบนหรือว่าตัดเกมผู้เล่นของอินโดนีเซียความเร็ว ฟุตบอลทะลุช่องของอินโดนีเซียไม่ได้ทำงานหนักให้กับกฤษดากาแมนเลย เขาจะเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟของเมืองไทย อีกนานพี่ปูกับอายุที่ดูแล้วถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยหรือว่า
อืม
หนีไปเล่นต่างประเทศก่อนในช่วงฟีฟ่าเดย์ถ้าขอมาแล้วผมว่ายังไง
อืม
เขาจะยืนเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติไทยเป็นตัวหลัก ไปหาคู่เข้ามาแล้วกัน
ครับ อืมใช่ใช่นะฮะ
ใช่
คือตอนเนี้ยกลายเป็นว่า
ผมให้8 ครับ
รอดูว่าใครจะมาคู่กับกฤษดาใครจะมาคู่กับกฤษดานะฮะผมเชื่อว่าจากนี้ไปเนี่ยแม้ว่ากฤษดาจะโดดเด่นในการเล่นแดนกลางขนาดไหนแต่ว่าภาพจำที่เขาสามารถที่จะเก็บบอลทำโอ้โฮคือมันสมบูรณ์แบบทุกเกมที่กฤษดาลงเล่นไม่มีเกมไหนที่ต่ำกว่ามาตรฐานเลยนะอันนี้คือสุดยอดมาก
ใช่ ถูก
มันจะเป็นภาพจำที่ว่ายังไงเขาก็คือเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับ
ใช่ครับคือถ้าหลายคนบอกว่าถ้าขยับไปเล่นกองกลางพี่ปูกองกลางจะไปเบียดพิธิวัฒน์สารัตน์
ครับ
วีระเทพชั่วโมงนี้เรายังไม่เคยเห็นกฤษดากาแมนในร่างของกองกลางตัวรับ
อืม ครับ
แบบเต็มๆในฐานะทีมชาติซึ่งวันนี้มันไม่จำเป็นต้องขยับขึ้นไปละเพราะว่าเขาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วมัน
ครับ อืม
ใช้คำว่า perfect มากได้ไหมพี่ปู
ใช่ใช่มันหาจุดอ่อนเขาไม่เจออะคือจริงๆแล้วหลายคนก็มองว่าด้วยรูปร่างเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องลูกกลางอากาศแต่เขาก็
ครับ
take ตัวโหม่งได้นะครับแล้วก็ใช้มันอย่างที่เหมาะกับตัวเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกที่คอยเก็บตกไม่มีความผิดพลาดโดยเฉลี่ยทุกเกมจริงๆมันต้องมีบ้างนะครับแต่ว่าไม่เห็นจากเขาสมบูรณ์แบบมากๆนะครับจนกระทั่ง
ครับ
ไปเล่นตรงอื่นไม่ได้แล้วต้องเล่นเซนเตอร์นะครับกฤษดากาแมน <chuckles>
ใช่ครับ
ครับ
พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลพี่ปูวันนี้เล่นกองกลาง
ครับ
พิธิวัฒน์ ก็ผมว่าเหนือชั้นแล้วก็เล่นสบายเล่นง่าย
อืม
ในเกมนัดนี้เนี่ยเขาไม่ต้องทำงานหนักเหมือนเกมกับเวียดนามทั้งสองเกม
ครับ
ที่ต้องตัดเกมต้องพยายามที่จะไล่ล่าเอาบอลคืน เขาเป็นนักฟุตบอลที่จ่ายบอลแม่นแล้วก็แกะพื้นที่แคบได้ดี
อืม ครับ
ผมให้พิธิวัฒน์ 7.5 พี่ปู
อืมอือฮึ
เขาดีอยู่แล้วล่ะตามมาตรฐานเขาไม่มีอะไรเสียหายเลย
ครับมาตรฐานสูง
วันนี้เขาทำงานสบายเพราะว่าถ้าจะให้คะแนนเยอะเนี่ยต้องไปให้ข้างบนเลยวันนี้ข้างบนเล่นดีมาก
อืมอือฮึครับไปต่อเลยครับ
ครับ ครับวีระเทพป้อมพันธ์นี่คู่พิธิวัฒน์วันนี้วีระเทพอยู่ในสองล่างใน
อืม
ครึ่งชั่วโมงที่อยู่กองกลาง
<chuckles> ครับ
ก็เล่นได้ดีไม่ได้ตกได้ตื่นอะไรเลย
ครับ
ขณะที่พอถอยมาเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟในตำแหน่งที่อาจจะไม่ค่อยถนัดอาจจะไม่เคยเห็น
อืม อืม
สำหรับวีระเทพในเมืองทองก็ตามทีแต่ว่า คุณภาพของวีระเทพกับกฤษดาช่วยวีระเทพได้สบายๆแล้ววีระเทพ
ครับ
อาจจะดูตัวเล็กผอมๆแต่ว่าโอ้การตัดบอลเซนส์บอลของเขาเนี่ยสูงมาก
ครับ
ผมให้วีระเทพ โอ้โหจะให้วีระเทพในฐานะวันนี้ ควบ2ตำแหน่งให้8พี่ปู เขาทำได้ดี
ครับ แต่อย่าเอามาเล่นบ่อย <chuckles>
ไม่เอา
อืม
เอาตำแหน่งใครตำแหน่งมันดีกว่าแต่ว่าอย่าเอาเลยบ่อย
อย่าเอามาเล่นบ่อยเวนเกอร์ นะครับอะฮะ
มันเสียว
ครับ
ถือ
วันนี้โชคดีที่ไม่ได้เจอแบบเกมรุกที่มันดุดันจากอินโดนีเซียเท่าไรวีระเทพยังพอดักทางได้นะครับชั้นเชิงยังเหนือกว่านะครับอือฮึ
ถูกครับ ใช่แต่ว่าพอถ้าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเจอรุ่นใหญ่กว่านี้เนี่ยมันจะสร้างปัญหาให้วีระเทพหรือเปล่าแต่ว่า
ครับ อืม ใช่
ถ้าเกมวันนี้ผมถือว่าเขาสอบผ่าน
อืม โอเคๆแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีครับอือฮึ
ครับ ใช่ครับขยับมาที่ชนาธิปกันหน่อย
อืม
พี่เจ ชนาธิปเป็นชนาธิปที่เมื่อไหร่ที่ทีมชาติไทยคับขันมาเนี่ยเขาสร้างความแตกต่างอย่างที่เราบอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยชนาธิปเป็นนักเตะที่สร้างความแตกต่างแล้วลงตั้งแต่เกือบทุกเกมเกมแรกไม่ได้ลงเกมกับสิงคโปร์ไม่ได้ลงนอกนั้นที่เขาลงแล้วกำศึกอย่างหนักแต่ว่า
อืม ครับ
เขาบอกว่าตั้งแต่ที่เขาใช้นักฟิตเนสชาวบราซิลใช่ไหมเขายกเครื่องใหม่เนี่ย
อืมใช่
เป็นเครื่องใหม่ที่น่าเอานักเตะไทยไปใส่อีกด้วยจริงๆพี่ปูมันโหดมาก
ใช่ อืม ครับ
ชนาธิปเตะไม่ลงเตะไม่ล้มเตะไม่เจ็บ
อืม
แต่ก่อนแค่วอร์มก็เจ็บแล้วอ่ะพี่ปูช่วงซัฟฟาโลที่ชนาธิปเคยบอกว่าโหแค่ยืดก็กลัวแล้วว่าจะเจ็บ
ใช่ อืม ครับ
แล้วด้วยคลาสฟุตบอลด้วยความสามารถแล้วหูตาของเขาการพัฒนา skill ของเขาเนี่ย มันไปได้ไกลมากๆถ้าปีที่แล้วนะพี่ปู1ไม่ติดโควิด2ไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะ
ครับ ครับ
skill แบบนี้ของชนาธิปเนี่ย ไปยุโรปได้สบาย
อืม
แต่ว่าด้วยอาการบาดเจ็บด้วยโควิดด้วย ทำให้เขายังเล่นอยู่ที่เจลีกอยู่ ผมวันนี้ผมอยากให้ชนาธิป
ครับ
9.5 จริงไหมผม
ครับ เอา 9.5 เลยนะฮะ
ครับ
ผมขออนุญาตที่จะเสริมว่าผมขอเรียกชนาธิปว่าสึบาสะเมืองไทยนะครับเขาคือผู้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของทีมชาติไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ <laughs>
character นะครับที่ตัวเล็กเล็กกว่าเพื่อนเล็กกว่าทุกคน 22 คนทั้ง2ฝั่งนะครับการเป็นรับบทเป็นกัปตันทีมการผ่านความเจ็บปวดมาจากฟุตบอลเจลีกนะครับและความมุ่งมั่นในการจะกลับมาเล่นทีมชาติไทยนะครับเรายังจำกันได้ฟุตบอลโลกนะครับชนาธิปพร้อมที่จะมาและกระหายเสมอที่จะมาเล่นทีมชาติไทยแต่สุดท้ายก็เจอกับปัญหาการบาดเจ็บมาไม่ได้นะครับคราวนี้เขาพยายามจะ save ตัวเองมากที่สุดแม้จะต้องดำเนินชีวิตในวิถีของนักฟุตบอลอาชีพที่เจลีกญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าเขามีจุดหมายปลายทางคือจะต้องมาคว้าแชมป์กับทีมชาติไทยและเมื่อมาเล่นให้กับทีมชาติไทยในเอเวฟซูซูกิครับคราวนี้เราจะเห็นว่าชนาธิปเตะไม่บ่นนะครับเข่าไม่ร้องนะครับตั้งหน้าตั้งตาเล่นนะครับตั้งแต่เจอเวียดนามโดนแซนด์วิช
ครับ
3-1 นะฮะในภาพที่เราเห็นเนี่ยเขาก็ก้มหน้าก้มตาทำเพื่อเล่นฟุตบอลจริงๆนะครับและประตูในรอบแรกชนาธิปไม่ยิงนะครับแต่วันที่ต้องการวันพิเศษนะครับรอบรองชนะเลิศกับเวียดนามที่ใครบอกว่ามันหนักหนาเหลือเกินนะฮะชนาธิปยิง2ประตูเป็นพระเอกเลยนะครับและเกมนี้เขาก็ยิงอีก2ประตูมันไม่มีคำไหนที่จะบัญญัติกับชนาธิปได้ว่าเขาคือตำนานของทีมชาติไทยคนต่อไปนะครับที่บารมีศักดิ์ศรีมีโอกาสจะเทียบชั้นกับบรรดานักเตะดาราเอเชียอย่างพวกปิยพงษ์ผิวอ่อนดุสิตเฉลิมแสนในอดีตนะครับหรือว่าจะเป็นเฉลิมวุฒิสง่าพลได้เลยนะครับเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้มีการมอบรางวัลดาราเอเชียเท่านั้นเองนะครับเขาเดินทางไปถึงการเล่นในระดับเจลีกแล้วก็เล่นกับทีมชาติไทยได้แจ่มมากนะครับเนียนละเอียดสุดยอดจริงๆผมถือว่านี่คือซือบาสะ
อืม
นี่คือ
อืม
นักเตะ พิเศษ เหมือนในการ์ตูนที่ทำให้กับทีมชาติไทยฮะ
ใช่ครับแล้วผมดูว่าเดี๋ยวชนาธิปจะลุ้น นักเตะยอดเยี่ยมทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยนักเตะทรงคุณค่าทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยพี่ปู
ครับ ฮะ
อืม
อ่ะ
ครับ
โอเคนะครับถ้าได้ MVP ทัวร์นาเมนต์จะเป็นครั้งที่3นะฮะ
อ่ะ ขยับ ครับ ก็เก่งจริงๆพี่ปูจะได้ครั้งที่ 3หรือครั้งที่5เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าคุณภาพของชนาธิปเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงทีมได้จริงๆ
อืม ครับ อะฮะ ครับ
ทำไมมาโน่อย่างตอนแรกเราบอกว่า โหถ้าพักสารัชนี่เหนื่อยเลยนะก็บอกอ่ะพอพักสารัชแล้วมีเวรเทพเข้ามาแต่ถ้าพัก
อืม อืม
ชนาธิป ก็ไม่มีใคร assist ไม่มีใครยิงนะ
ครับ ครับ
จะล้ายังไงก็ต้องเอาลงแต่ว่าชนาธิปไม่ล้าจริงๆอันนี้ก็ต้องยอมรับ
ไม่ล้าไม่
ไม่ล้าจริง
ดูเล่นแล้วสดชื่นไม่โรยเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ขณะที่ ทางบดินทร์ผาลาบ้างพี่ปูวันนี้เป็นเกมที่
อืม
บดินทร์ฉายคุณภาพได้ดีที่สุดตั้งแต่เล่นมา
ครับ
ในทัวร์นาเมนต์นี้เลยเล่นเหมือนกับที่เขาเล่นในการท่าเรือ
อือฮึ ครับ
ผมมองว่าพอเขาเห็นว่านักเตะของอินโดนีเซียเนี่ย
อืม
speed แล้วสู้เขาไม่ได้
ครับ
ไม่กล้าเล่นแล้วลนลานบดินทร์กล้าจี้เข้าหากล้าให้เพื่อน แล้วก็กล้ายิงประตูเกือบจะได้ตั้งแต่ครึ่งแรกแต่ว่าผู้รักษาประตูก็เหนียวหนึบเหมือนกันแต่ว่าพอมาช่วงท้ายนี่ก็เอาไม่อยู่และจ่อจริงๆด้วยเขาหาพื้นที่ในกรอบเขตโทษได้ดี
อืม
วันนี้ผมให้บดินทร์ผาลา
อืม
8.5 ครับเขาเล่นได้ดีมาก
อืม
วันนี้
อืมอืมอืมเป็นการปลดปล่อยความกดดันนะครับแล้วก็ทำให้เขาได้กลับมาสู่ความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะครับเขามีโอกาสหลายครั้งอย่างที่เราเรียนนะครับแต่ว่ายังทำไม่ได้ในเกมแรกๆวันนี้ในที่สุดเขาก็ทำได้ครับ
ใช่ครับอีกหนึ่งคนนะครับสุภโชคสารชาติ การได้พักมาที่เขามีอาจจะมีอาการบาดเจ็บหรือว่าไม่สมบูรณ์
ครับ
100% สุภโชคสารชาติเล่นวันนี้เหมือนชนาธิป สุภโชคเป็นนักเตะที่ 1-1 เอาตัวรอดได้ 1-1 ไปกับบอลได้ดีมากสามารถเอาชนะคู่แข่งอย่างอินโดนีเซียได้แบบสบายๆ
อืม
แล้ว นี่เป็นความพิเศษของนักเตะอีกคนหนึ่งนะพี่ปูตอนแรกผมนึกว่าเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาจะขึ้นมาวันนี้กลายเป็นสุภโชคสารชาติที่รักษามาตรฐานได้เนียบมากการกลับมาครั้งนี้ของสุภโชคสารชาติ
อืม ครับ
โดดเด่นมากพี่ปู เจเด่นสเต็ปแรกสุภโชคสารชาตินี่แหละที่เด่นมากๆในแนวรุก
อืม ครับ
ผมว่าเขาจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ถ้าได้รับโอกาสนะเขาจะก้าวไปไกลกว่านี้มากวันนี้ผมให้สุภโชค9พี่ปู
ครับ อืม ครับ ขอให้รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะผมชอบฟุตบอลสไตล์สุภโชคมีความเร็วไปกับบอลได้ดีนะครับแล้วเป็นนักเตะที่มันเปลี่ยนเกมได้นะฮะในทุกๆเกมไม่ว่าจะอึดอัดขนาดไหนสุภโชคสามารถทำได้ยิงประตูได้ดีด้วยขออย่าเจ็บ
ครับ ใช่ใช่ครับ
นะฮะ อืม ครับ
ใช่ก็เป็นฟุตบอลที่ไม่ค่อยกลัวเท้าคู่แข่งเท่าไหร่กล้าจี้เข้าหาผมชอบดูแล้วเพลินตาสุภโชคนะครับขณะที่ธีรศิลป์แดงดาวันนี้ธีรศิลป์แดงดาอาจจะดูไม่หวือหวาเพราะว่าการเล่นติดกันด้วยอายุด้วยแล้วก็เขาอาจจะล้าพอสมควรแต่ว่าธีรศิลป์แทบไม่เสียบอลนะพอได้บอลธีรศิลป์เคาะคืนธีรศิลป์แตะให้เพื่อนง่ายๆสามารถเก็บบอลข้างหน้าได้ทำให้สุภโชคหรือว่าบดินทร์เนี่ยเล่นง่ายการหาพื้นที่ของเขาเนี่ยแม้ว่าจะไม่วูบวาบมากก็ตามทีนะครับก็
ครับ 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 อืม
ธีรศิลป์ขอให้ 7.5 ครับพี่ปู
ครับเอานะนะฮะอายุขนาดนี้ยืนเป็น ประสบการณ์นะฮะให้น้องๆได้ในช่วงเวลาแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับ
ใช่ครับขณะที่ตัวสำรองหน่อยลงตั้งแต่นาทีที่38นะครับปกเกล้าอนันต์แทนเอเลสดอเลาะปกเกล้าเป็นนักเตะที่เชื่อมเกมแล้วก็ขยันเขาขยันอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นเขาในเกมสักเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นตัวพึ่งงานที่วิ่งเยอะพี่ปู
อืมอืม
วิ่งเยอะแล้วก็คอยเชื่อมบอลบ้างหรือหลายๆจังหวะคอยทำลายเกมของคู่แข่งบ้างนะครับวันนี้ปกเกล้าอนันต์โอ้โหเกือบ50กว่านาที60นาทีผมให้
ครับ
7.5 ครับสำหรับปกเกล้าอนันต์
ครับ
ครับ ขยับมาที่ ทิติพันธ์บ้าง ทิติพันธ์ลงมาก็คล้ายๆกับ
ฮะ
ปกเกล้าเลยพี่ปูตอนแรกผมคิดว่าถ้าเปลี่ยนตำแหน่งนี้เนี่ยทิติพันธ์จะได้ลงก่อนปกเกล้านะ แต่ว่าพอปกเกล้าลงก่อนทิติพันธ์มาทิติพันธ์ยังเป็นทิติพันธ์ที่ขยัน
อืมๆ
ขันแข็งแล้วก็ตัดเกมได้ดีแล้ว
อืม ครับ
พอมาเจออินโดนีเซีย ผมว่าอินโดนีเซียก็หงอเหมือนกัน อินโดนีเซีย ถ้าไม่ถึงคิวทิติพันธ์ผมว่า
อืม
เขาทิติพันธ์ว่าโหดแล้วนะวันนี้อินโดนีเซียนี่หงอหมดเลยและทิติพันธ์ลงมาเล่นสบายเล่นง่ายเล่นตามสไตล์เขาเลยผมให้ทิติพันธ์
ครับ อืม
7.5 เหมือนกันพี่ปู
จริงๆนิวสามารถเล่นเซนเตอร์ได้ด้วยนะครับถ้าจะต้องใช้งานจริงๆนะอืม
ครับ
ครับ
ขณะที่สุภชัยใจเด็ดสุภชัยพอมาแทนธีรศิลป์ก็ ผมว่าด้วยเวลาด้วยอะไรหลายๆอย่างก็เขายังต้องใช้เวลา ผมพูดทุกครั้งว่า
ครับ
สุภชัยใจเด็ดยังต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าถ้ามาเล่นทีมชาติเขาต้องเปลี่ยน speed ของเขา
อืม
เขาจะเล่นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรือว่า เล่นติดชึ่งไม่ได้พี่ปูมันต้องมี speed เหมือนสุภโชคเหมือนธีรศิลป์บางจังหวะ
อืม
speed ต้อง speed
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่ผมให้7สำหรับสุภชัยใจเด็ดครับพี่ปู
ครับต้องรีบเรียนรู้แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดธีรศิลป์แล้วนะครับอีกไม่นานสุภชัย อยู่ในทีมตลอดนะครับต้องพยายามพัฒนาขึ้นมาอีกแก๊กหนึ่งนะครับให้มาเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยในตำแหน่งศูนย์หน้าให้ได้มันหายากจริงๆครับ
ครับ ใช่ครับขณะที่วรชิตมาแทนเจ มีคนสุดท้ายเลยนะครับวรชิต
ครับ
เป็นนักเตะที่พรสวรรค์สูงอยู่แล้วเรารู้กันดีวรชิต assist 1ลูกให้กับบดินทร์ผาลา ผมอยากเห็นยิมเล่นแล้วเหนือชั้นแล้วมีคุณสมบัติของผู้นำเหมือนกับชนาทิพย์เหมือนกับสุภโชคที่เล่นแล้วเล่นมี
ครับ อืม
speed เล่นแล้วคึกคัก ถ้ายิมทำได้แบบนั้นพี่ปูอนาคตเนี่ยยิมจะ
ครับ
กลายมายืนอาจจะมายืนคู่ชนาทิพย์ ธนวัฒน์ ได้สบายๆแต่ว่ายิมต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนเพราะว่าแต่ว่าเรื่องฝีเท้าน่ะไม่มีใครสงสัยละแต่ยิมในการเป็นจอมทัพยิมต้องมีความเป็นผู้นำอีกนิดหนึ่ง
ครับ ครับรักษาความสม่ำเสมอให้ได้อย่างน้อยๆใน1เกมเนี่ยเล่น90นาทีเนี่ยต้องมาตรฐานอยู่ระดับนั้นไม่ใช่หายบ้างขึ้นบ้างลงบ้างนะครับ
ครับ
<chuckles> มา
ถูกครับแต่ว่ามี1 assist ผมให้ 7.5 ครับสำหรับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญพี่ปู
ครับ ครับ โอเคนะครับครบหรือยัง
ครับ ครบแล้วครับ
เหลืออีกคนหนึ่งมาโน่โพลกิ้งครับ
<laughs> ผมมาโนโพกิ้งวันนี้ ผมให้ 9.5 ไปเลยพี่ปูเท่าชนาทิพย์ไปเลยเป็น man of the match เลยเพราะอะไรเพราะว่า
<chuckles> เออ
1วันนี้มาโนโพกิ้งกล้าเปลี่ยนนักเตะ7คน
อืม ครับ
การเปลี่ยน7คนแล้วใส่แท็กติก ฟุตบอลเท้าต่อเท้าจนอินโดนีเซียหาบอลไม่เจอกลายเป็นฟุตบอล
อืม
คนละชั้นเลย ถ้าไทยอยู่ชั้นนี้ก็ประมาณชั้น8อ่ะอินโดนีเซียประมาณชั้น3อ่ะพี่โอ
ฮะ
วันนี้ไทยเหนือกว่าจริงๆ
ฮะ
เหนือกว่า
ฮะ
แบบอินโดนีเซียเล่นลนลานปกติฟุตบอลเหนือกว่ากันเนี่ยมันต้องไล่แล้วก็
อืม
ต่อสู้กันด้วยความต้องบอกว่าฟุตบอล ถ้าอินโดนีเซียจะโต้กลับก็อาจจะโยนหรือว่า ต่อบอลกลับมาแต่อินโดนีเซียเนี่ยเหมือนขาสั่นแล้วต่อบอลไม่ถูกครับพี่โอ วันนี้มาโน่ทำงานได้ดีมากช็อตที่เปลี่ยนกวินนี่เป็นความสมบูรณ์แบบของเกมนี้ทำให้เกมนี้เนี่ยออกมาสมบูรณ์แบบ ผมมองว่า
ฮะ
9.5 ไม่น้อยไปด้วยสำหรับมาโน่ โพลกิ้ง